เอาตรงนี้ไหม
สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้เข้ามาแล้ว 12 คน นะ เข้ามาแล้ว 12 คนเริ่มเลยนะครับ คนไหนเข้ามาก็เช็คชื่อนะ คนไหนไม่เข้ามาก็ขาดนะครับ ตามนั้น นะ เนื้อหาที่เราจะได้เรียนในวันนี้นะครับ ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็คือ เรื่อง การหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ การหารจำนวนเชิงซ้อน นะ เรามาดูกันเลยนะครับ การหารจำนวนเชิงซ้อนเป็นยังไงนะครับ มาเริ่มเลยนะครับ การหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็คือมีจำนวนเชิงซ้อน2ตัวนะครับนำมาหารกัน นอกจากบวกได้ลบได้คูณได้มันก็จะหารได้ด้วยนะครับจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย นะถ้าตัวปกติที่เราเคยเจอก็คือ z เท่ากับ a บวก bi นะครับ a กับ b เป็นเลขอะไรก็ได้ใช่ไหม a ก็คือส่วนจริง นะครับ b คือส่วนจินตภาพ นะ นะครับ ก็มาหารกัน ทีนี้เวลาที่เอามาหารเนี่ยนะครับเขาจะกำหนดจำนวนเชิงซ้อนมา2ตัวคือ z กับ w นะครับ z กับ w นี่คือจำนวนเชิงซ้อนนะครับ แต่ว่าคนละตัวเลขกัน นะ ก็เอามาหารกันนะครับ เวลาที่ตั้งหารเนี่ยมันเขียนได้2แบบ แบบที่1ก็คือเขียน z หารด้วย w ธรรมดานี่แหละนะครับ แบบที่2คือหารแบบเศษส่วนนะครับ เขียนแบบเศษส่วน
อยากให้มีตัวนี้ แต่ว่าถ้าไม่มีก็จะไม่รู้เรื่อง แต่ว่าก็ไม่รู้เดา
นะครับ
ไป
แบบที่1คือแบบนี้ครับ
หาที่
z หารด้วย w นี่ นะครับ z หารด้วย w
เวลาสอนบางงานมันแรงมากกว่าไป
สัญญาณยังชัดเจนไหมครับ ภาพชัดไหม ถ้าภาพขาดขาดหายบอกครูด้วย นะครับเนี่ย z หารด้วย w นะครับ แบบที่2ก็คือเขียนแบบนี้ครับ
อยากมีแต่ว่า
ไหนล่ะ นี่นะครับ เขียนแบบนี้ครับ z ส่วน w นะครับเนี่ยเป็นการหารเหมือนกัน หรือจะเขียนอีกแบบหนึ่งก็ได้ครับ คือ z w ยกกำลังลบ1นะครับ แบบนี้ก็ได้ นะ z ก็คือ a บวก bi เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับ w ก็เป็นจำนวนเชิงซ้อนเหมือนกัน นะครับ แต่เขาเขียนให้อยู่ในรูปของ c บวก di อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนตัวเลขนะครับ คนละชุดกัน พอมาหารเนี่ยก็เขียนแบบนี้ครับ z หารด้วย w นี่ตัดทิ้งไป นะครับ เวลาที่เอามาหาร นะ ให้เอาตัว z ขึ้นมาก่อนครับ z ก็คือ a บวก bi ใช่ไหม เป็นตัวเลขอะไรก็เขียนเอาไว้ อันนี้เป็นตัวตั้ง นะครับ อันนี้เป็นตัวตั้ง นะ ส่วนไอ้ข้างหลังตัวนี้ครับ ข้างหลังตัวนี้ก็คือตัวหารครับ หรือตัว w ตัวนี้เนี่ย นะครับ อันนี้คือตัวหารครับ แต่เอามาเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณกัน นะ w มันคือ c บวก di นะครับ W คือ C บวก di C คือตัวหน้า D คือตัวหลัง นะครับ C คือตัวหน้า D คือตัวหลัง นะครับ แต่ว่าถ้ามองเป็น C บวก di เนี่ย C ส่วน C กำลังสองบวก D กำลังสองมันดูยาก ถ้างั้นเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนใหม่ให้กลายเป็นหน้ากับหลังมันจะมองง่ายขึ้น นะครับฟับ หน้าส่วนหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองนะครับ ลบด้วยหลังส่วนหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสอง i แบบนี้นะครับ แล้วก็มาเขียน ถ้าเขียนดีๆก็คืออย่างนี้ครับ a บวก bi เนี่ย นะครับ แบบนี้เราหาผลลัพธ์ออกมามันก็จะกลายเป็นผลหาร ของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ อันนี้คือวิธีการตรงๆนะเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับไป ตัวอย่างที่1ครับ3บวก 2i ส่วน4บวก 3i นะครับ เวลาที่เราเอามาเขียนเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าอะไรเป็นตัวตั้งอะไรเป็นตัวหาร ไอ้ข้างบนนี่ก็คือตัวตั้งนะ ไอ้ข้างล่างตัวนี้ก็คือตัวหาร นะครับ เราได้ยินเสียงคุณไหมลูก หน้าจอหายไป ยังได้ยินเสียงคุณอยู่ไหมฮัลโหล สัญญาณหายแล้ว ฮัลโหลได้ยินไหม ได้ยินเสียงคุณไหม มันเด้งออกไปแล้ว พอดีว่ามันเด้งออกไปนะครับ อันนี้ได้ยินเสียงคุณไหม ครับได้ยินเสียงคุณไหมกลับมาแล้ว เห็นปกติแล้วใช่ไหมตอนนี้ กลับมาอย่างฮัลโหลได้ยินไหมครับ ได้ยินแล้วตอบด้วย
ได้ยินค่ะ
โอเค ได้ยินเนาะ โอเค ไปต่อนะครับ
ได้ยินค่ะ
ดีมาก ดีมากนะครับ มานะอันนี้คือตัวตั้ง อันนี้คือตัวหารนะครับ เวลาที่เราหารกันเนี่ย มันก็คืออยู่ในรูปของ z ส่วน w นี่แหละ นะครับ z ส่วน w เนาะ เวลาที่เราเขียนมันก็คือ a บวก bi คูณด้วย หน้าส่วนหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองลบด้วยหลังส่วนหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสอง i นะครับ a บวก bi ตัวนี้มันก็คือตัว z นะ ส่วนไอ้หน้าหลังหลังหน้าเนี่ยก็คือมาจาก w นะครับ เนี่ย w คือตัวข้างล่างนี้ อันนี้คือตัวหน้า อันนี้คือตัวหลัง i เนี่ย เราก็เอาพวกนี้มาแทนในสูตร มันก็จะกลายเป็นผลหาร นะครับ ว่ามาเลย a บวก bi ก็คือ z z ก็คือตัวนี้ นี่3บวก 2i นี่ นะครับ i บวก 2i นะครับแล้วก็ตามมาด้วย หน้าส่วนหน้ากำลังสองบวกหลังกำลังสองหน้าคือ4ครับ4ส่วน4กำลังสองบวก3กำลังสอง ลบ หลังก็คือ3ส่วน4กำลังสองบวก3กำลังสอง i ครับ แบบนี้ นะแล้วก็หาคำตอบครับหาค่าออกมานะ3บวก 2i คูณด้วย4ส่วน4กำลังสองได้อะไร16 3กำลังสองได้9 16บวก9เป็น25นะครับจะบวกกัน ลบด้วย3ส่วนตัวเดียวกันเลยก็คือ 25i
นั่นเดี๋ยวเขายังไม่ถึง 25เขายังไม่บรรลุ
แบบนี้ นะครับแล้วก็หาคำตอบออกมานะใช้วิธีการคูณ จำนวนเชิงซ้อนนี่สองวงเล็บนี้คูณกันเวลาคูณกันก็หน้าหน้าลบหลังหลังนะครับ บวกใกล้ใกล้ ไกลไกลแล้วก็คูณ i นะครับตามสูตรเลยหน้าคูณหน้าได้เท่าไหร่ครับ3คูณ4ส่วน25ได้12ส่วน25เนี่ยตัวหน้ากับตัวหน้าคูณกัน ฟึบฟึบนะครับ12ส่วน25หน้าหน้าลบด้วยหลังหลัง หลังหลังยังไงครับหลังหลังเนี่ย หลังหลังก็ตัวนี้ครับ2คูณลบ3ส่วน25 2คูณลบ3ส่วน25ได้ ลบ6ส่วน25นี่ นะครับส่วนหน้าตัวนี้ผ่านไปบวกด้วย ไกลคูณไกลใกล้ใกล้บวกไกลไกล ใกล้ใกล้ครับ4คูณ2ส่วน25เป็น4เป็น8ส่วน25นะครับบวกด้วยไกลไกล ไกลไกลยืด3คูณด้วย ลบ3ส่วน25ก็จะกลายเป็นลบ9ส่วน25ลบ9ส่วน25นะครับ ปั๊บแล้วก็คูณ i แบบนี้ นะครับแล้วก็หาคำตอบออกมาทีนี้ นะไอ้ข้างหน้าตัวนี้ลบคูณลบเป็นบวกนะ12บวก6ส่วน25มันก็จะกลายเป็น18ส่วน25ตามมาด้วยข้างหลังครับข้างหลังก็คือ8ส่วน25บวกกับลบ9ส่วน25 8กับลบ9ก็เหลือลบ1นะก็จะกลายเป็นลบ1ส่วน25ถ้าเขียนตาม i ด้วย ถ้าเขียนดีๆมันก็คือ18ส่วน25ลบ i ส่วน25แบบนี้นะครับนี่คือคำตอบของผลหาร นะ18ส่วน25ลบ i ส่วน25หรือจะเขียนเป็น18ลบ i ส่วน25ก็ได้ นะครับก็ได้ นะอันเดียวกันก็ส่วน25มันแยกกันอยู่เรายุบรวมกันได้นะครับเศษส่วนมันสามารถยุบรวมกันได้นะไอ้ตัวข้างล่าง นะครับ
อยากงามก็
เรียบร้อย
ไอ้ตุ๊กว่า
นะครับอันนี้คือวิธีการแบบตรงๆนะทีนี้ก็จะมีสูตรลัดนะครับมีสูตรลัดในการหารจำนวนเชิงซ้อนมาให้ด้วยแต่ว่าต้องจำให้ได้แล้วต้องใช้มันเป็นนะครับโดยเฉพาะการบวกลบ
พ่อ ตอง
นะการบวกลบเศษส่วนนี่ต้องทำให้มันได้นะครับบวกลบเศษส่วนบวกลบจำนวนเต็มเนี่ยถ้าทำไม่ได้ก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่ผ่าน ไปฝึกเอา ไปทบทวนเอาเด้อการบวกลบจำนวนเต็ม
ไม่ใช่
นะครับมาทีนี้เรามาดูสูตรของเรา
อีสาน
นะครับ สูตรในการหารจำนวนเชิงซ้อนนี่นะครับโจทย์เดียวกันนะเนี่ยโจทย์เดียวกันโจทย์นี้กับโจทย์นี้นะครับสูตรของเราก็คือบนคูณล่างข้างตะแคงทะแยงลบพบสวรรค์ นะครับบนคูณล่างข้างตะแคงทะแยงลบพบสวรรค์เดี๋ยวจะเอาไปทีละตัวเอาไปทีละ step นะครับ
ใช่ไหมก้าบ้านเคยได้
step แรกบนคูณล่างเอา step แรกก่อนนะสีแดง
เพื่อน
นะครับ
บ้าน
บนคูณล่าง
อันนี้เรียกว่า
นะครับเอาส่วนจริงคูณกัน3คูณ4เป็น12ครับ
แต่มันน่ารัก
แล้วก็ข้างหลังเอาเฉพาะตัวเลขคูณกันนะ i ไม่ต้องเอามาคูณ2คูณ3เป็น6นะครับ12บวก6เท่ากับ18 18เรียกว่าบนคูณล่าง โอเคไหมส่วนจริงบวกส่วนจริงส่วนจินตภาพคูณส่วนจินตภาพนะครับเขียนเท่ากับมา18ก็คือบนคูณล่างเนาะ18ไว้นะครับตามมาด้วยข้างตะแคง ข้างตะแคงกับทะแยงลบนี่ให้นักเรียนใส่วงเล็บเอาไว้นะครับ ใส่วงเล็บเอาไว้แล้วก็คูณด้วย i
ต่างหากรวมภาษีแล้วก็
นะ บนคูณล่างบวกด้วย
ไปกับ
ข้างตะแคงทะแยงลบคูณ i นะครับทีนี้เรามาดูข้างตะแคง ข้างตะแคงจะเปลี่ยนสีก่อน
ต้องไปขึ้นที่สวน มีปัญหา
ข้างตะแคงให้เราเอา4คูณกับ2นะครับนี่ที่ทางนี้เท่านั้น ข้างตะแคงคือล่างซ้ายขึ้นบนขวาเท่านั้นนะครับคูณกัน4คูณ2เป็น8ครับแสดงว่าข้างตะแคงคือเลข8
แต่ตั้งแต่วันนี้และเดิน
เลข8ข้างตะแคงคือล่างซ้ายขึ้นบนขวาเท่านั้นทีนี้มาดูทะแยงลบเปลี่ยนสีนะครับ
ก็เลย
เปลี่ยนสีเปลี่ยนสีทะแยงลบก็คือต้องล่างขวาขึ้นบนซ้ายเท่านั้นต้องติดลบเสมอเติมลบเข้าไปอีกหนึ่งตัวเสมอนะครับทะแยงลบ3คูณ3ครับเอาตัวเลขคูณกันนะ i ไม่ต้องเอาไปคูณ3คูณ3เป็น9แต่ว่าตามสูตรทะแยงลบครับต้องใส่ลบข้างหน้าเสมอเป็นลบ9นะครับเราลบ9มาเติม นะครับอันนี้คือทะแยงลบ นะทีนี้พบสวรรค์นะครับ พบสวรรค์ใส่สีอื่นอีกเช่นเดียวกันพบสวรรค์คือตัวส่วนจำไว้นะ ตัวส่วน นะครับพบสวรรค์ให้เอาข้างล่างนี้มายกกำลังสองและบวกกัน4กำลังสองครับ บวกด้วย3กำลังสองครับได้เท่าไหร่4 4 16 3กำลังสองได้เท่าไหร่ครับ 3 3เป็น 9 16บวก9ได้25ครับ25นี้เขาเรียกว่าภพสวรรค์นะครับ เป็นตัวส่วนเขียนไว้ส่วน25นี่ แค่นี้นะครับตามสูตรของมันเลย บนคูณล่างข้างตะแคงทะแยงลบภพสวรรค์บนคูณล่างคือเอาบนกับล่างเนี่ยคูณกันได้เท่าไหร่จับบวกกัน
แล้วการต่อไม่เอาตามที่เสร็จ
นะครับ ข้างตะแคงก็ ล่างซ้ายขึ้นบนขวา
ไม่ต้องหา
ทะแยงลบล่างขวาขึ้นบนซ้ายแต่ว่าต้องใส่ลบเสมอเพราะว่าตามสูตรของมันเป็นทะแยงลบนะครับ ส่วนด้วยภพสวรรค์
อันนั้นเราใส่
ภพสวรรค์ก็คือ4กำลัง2บวก9กำลัง2ได้25นะครับ หาคำตอบเลยนะครับตรงนี้ก็จะได้18บวกด้วย8ลบ9 8ลบ9คือลบ1นะครับคูณด้วย i ชืบนะครับทั้งหมดนี้ส่วนด้วย25ถ้าเขียนสวยๆก็คือ18ลบ i ทั้งหมดส่วน
กูเบื่อ
25นะครับหรือเขียนกระจายอันนี้มันรวมส่วนใช่ไหมเนี่ยเป็น10เป็น25กระจาย18ส่วน25ลบ i ส่วน25นะครับเนี่ยก็คือตามสูตรคำตอบเท่ากันกับสไลด์ที่แล้วเลยครับ ลองดูเนี่ยอันเดียวกันเลยครับ18ลบ i ส่วน25หรือ18ส่วน25ลบ i ส่วน25อันเดียวกัน นะครับนี่อันเดียวกันเลยตอบเท่ากันเลยครับเห็นไหมวิธีนี้ง่ายกว่าครับเพราะว่า มันเป็นสูตรลัด นะครับจำด้วยนะบนคูณล่างข้างตะแคงถ้ายังลบภพสวรรค์คนไหนจำก็ทำได้คนไหนไม่จำก็แล้วแต่นะครับ สอบพันกับแก่ศูนย์ ติดศูนย์หลายๆรู้กันการเลี่ยนซ้ำนะครับซ้ำนั่น นะบอกแล้วนะครับเตือนแล้วไม่ฟังก็แล้วแต่นะ อันนี้คือตัวอย่างที่1นะครับอาจจะมองไม่เห็นภาพเท่าไหร่ดูตัวอย่างที่2และ3ต่อไปนะครับจะได้คล่องขึ้นเห็นภาพมากขึ้น นะครับ ทีนี้ ตัวอย่างที่2และตัวอย่างที่3นะครับสูตร นะ บนคูณล่างข้างตะแคงทะแยงลบภพสวรรค์ข้างตะแคงกับทะแยงลบใส่วงเล็บเอาไว้เติม i นะครับเติม i นะครับ ตามสูตรเลย วิธีทำ2บวก 3i ส่วน1บวก 2i นะครับ จัดเลยนะบนคูณล่าง บนคูณล่าง2 1เป็น2 3คูณ2เป็น6จับบวกกัน ได้8เขียน8เอาไว้8บนคูณล่าง ตามมาด้วยข้างตะแคงทะแยงลบคูณ i ข้างตะแคงทีนี้ข้างตะแคง1คูณ3เป็น
มันหลายอย่างอะแซกกด
3เอา3มาเขียนปึ๊บอันนี้คือบนคูณ ข้างตะแคง นะครับทีนี้มาดูทะแยงลบทะแยงลบ2คูณ2เป็น4ทะแยงลบนี่ต้องใส่ลบข้างหน้าเสมอนะครับคูณได้เท่าไหร่ก็ตามใส่ลบไปเลย เป็นลบ4เราก็เอาลบ4มาเติมตัวนี้ นะทะแยงลบส่วนด้วยภพสวรรค์ นะครับภพสวรรค์คือ1กำลัง2บวกด้วย2กำลัง2พูดง่ายๆก็คือเอาตัวส่วนนะมายกกำลัง2และบวกกันนะครับก็คือภพสวรรค์1กำลัง2ได้1 2กำลัง2เป็น4บวกกันเป็น5 5ตรงนี้เรียกว่าภพสวรรค์คือตัวส่วน เนี่ย แค่นั้นนะครับแล้วก็บวกลบเลขง่ายมากเลยนะครับ
ไปเถอะมันไม่มีอะไร
8บวกกับลบ4อ่ะ3บวกลบ4เนาะ3ลบ4เนาะได้ลบ1คูณด้วย i ส่วนด้วย5นะครับเขียนสวยๆก็คือ8ลบ i ทั้งหมดส่วน5หรือแยกส่วนก็ได้แยกส่วนเป็น8ส่วน5ลบ i ส่วน5ก็ได้ครับเนี่ยเรียบร้อย นะครับอันนี้คือการใช้สูตรนะครับบนคูณล่างข้างตะแคงทะแยงลบภพสวรรค์นะครับสำคัญต้องจำสูตรให้ได้แล้วก็จับบวกลบกันให้ได้นะครับถ้าบวกลบเลขได้ก็จบถ้าบวกลบเลขไม่ได้ก็ตายนะครับไปทบทวนเอา นะม.5 แล้วนะครับ ตัวอย่างที่2ครับแต่ว่าจะมีความซับซ้อนเพิ่มขึ้นมาหน่อยมีลบกับบวกผสมกันนะครับลองดูว่าพอไปใช้สูตรจะเป็นยังไง นะครับ บนคูณล่างมาบนคูณล่างบนคูณล่างปึ๊บได้อะไรลบ3คูณ2เป็นลบ6อันนี้เป็นลบ1นะลบ1 i ลบ1คูณ7ได้ลบ7เอารวมกันครับลบ6กับลบ7รวมกันเป็น ลบ13นี่ลบ13ปื๊ดนะครับเขียนไว้ลบ13อันนี้คือบนคูณล่างนี่ตามมาด้วยข้างตะแคงทะแยงลบคูณ i ข้างตะแคงครับ2คูณลบ1ได้ลบ2เขียนลบ2ไว้ ข้างตะแคงทะแยงลบทีนี้7คูณลบ3เป็นลบ21แต่ตามสูตรต้องใส่ลบอีก1ตัวเสมอครับเพราะว่ามันเป็นสูตรลบทะแยงลบ ทะแยงลบแม้ว่าจะคูณและเป็นลบก็ตามใส่ลบลงไป1ตัวด้วยเสมอนะครับ ลบคูณลบเป็นบวกดังนั้นแล้วตรงนี้ก็เลยกลายเป็นบวก21นะครับเราก็เอาลบบวก21เนี่ยมาเติมตรงทะแยงลบนะครับส่วนด้วยภพสวรรค์ ก็จะกลายเป็น2กำลัง2บวกด้วย7กำลัง2นะครับ2กำลัง2เป็น4 7กำลัง2เป็น49นะครับได้เท่าไหร่4บวก49เป็น53 53คือตัวส่วนครับเพราะมันคือภพสวรรค์53นะครับแค่นั้นเลยบวกลบเลขให้จบนะครับลบ13นะ ลบ13บวกด้วยเท่าไหร่เนี่ยลบ2บวก21ลบ2บวก21ได้บวก19ลบ13บวก 19i ทั้งหมดนี้ส่วนด้วย53นะครับส่วนที่53นะ ทีนี้อันนี้คือการเขียนรวมกันเอาเขียนแยกก็ได้เป็นลบ13ส่วน53บวก19 i
อุ้ยแม่ฉันไม่สวย
ส่วน 53
ต้องมาเริ่มแบบตั้งแต่เล็ก
แค่นี้ นะครับแค่นี้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับนี่คือการหาร จำนวนเชิงซ้อนนะครับโดยการใช้สูตรบนคูณล่างข้างตะแคงและยางลบพบสวรรค์ นะครับอันนี้คือรูปแบบทั่วไปที่เราไปเจอ
พี่แสดงว่าลำดับที่ 1,310
นะครับรู้ทั้ง2วิธีวิธีที่1คือวิธีตรงวิธีที่2คือใช้สูตร นะครับทีนี้ถ้าลองยกตัวอย่างอะไรที่มันแปลกๆขึ้นมาเผื่อไปเจอในแบบฝึกหัดแล้วก็ข้อสอบนะครับถ้าไปเจอเป็น 2i
จำไม่อยู่ว่า
ส่วน3บวก 5i อย่างเงี้ย ถ้าเป็นแบบนี้เราจะยังใช้สูตรไม่ได้นะครับเพราะว่าข้างบนมันยังไม่ครบองค์ประกอบเลย
แสดงว่า
ข้างบนยังไม่ครบองค์ประกอบเลย นะครับอุ้ยเปียงเข้ามาแล้ว
ลำดับที่ต้องเป็น 1,300
เออ
ผม
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปเอา
เอาถ้าสมัครวันไหนอ่ะ
ไม่รู้แต่
เอาแล้วพี่สมัครวันไหนอ่ะแต่ทำไมฉันไม่ได้
ฮัลโหลครับพี่เลได้แล้วใช่ไหมครับ
แต่ว่าจ่ายตังค์น้องก็รันไป
หรอ
ใช่มันอยู่ที่การจ่าย
สองวัน
โอเคครับผมเดี๋ยวไปเอานะครับพี่เล ครับสวัสดีครับ
จบไม่ต่อไป
ครับผม
พี่ตองไปเอาข้าวกันแม่ขอดู
นะครับ
เพราะว่าเขาไม่เข้ากับสี
ถ้ามันเป็นอันที่ว่าไงถ้ามันเป็นสร้างก็จะเป็น
ยาก
ต่อเลย นะครับ ถ้าเรามาเจอแบบนี้นะครับ 2i ส่วน3บวก 5i นี่ นะ มันจะเป็นไงครับมันจะยังทำไม่ได้ครับเพราะว่าองค์ประกอบมันยังไม่ครบคือมันไม่มีส่วนจริงไงมันมีแค่ส่วนจินตภาพมีส่วนที่มันติด i เฉยๆเนี่ยจริงๆมันต้องมีอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนจริงนะครับงั้นเราต้องบวก0เข้าไปแล้วล่ะครับเอา0บวกเข้าไป เพื่อให้มันครบองค์ประกอบแล้วเราก็ใช้สูตรได้เลย
มันก็เป็นการเกิด
นี่ นะครับหรือ
ไอ้สุริยะจักรวาล
นะครับหรือ เราใส่ตัวเลขลงไปสมมติเป็น 5 ส่วน
แล้วมันจะสามารถ แบบว่าให้เป็นโมโนโทนเดียวกันได้ไหมอย่างนี้ก็คืออะไร
2ลบ 3i อย่างเงี้ยเราก็ยังใช้สูตรไม่ได้นะครับเพราะว่าอะไรครับข้างบนมันยังไม่ครบเลยมันยังไม่มีตัว i แบบนี้เลยเราต้องใส่ 0i ลงไปเพื่อให้องค์ประกอบมันครบ
มาก็เป็น
นะครับพอองค์ประกอบครบเราก็ใช้สูตรบนคูณล่างของเราได้เลย
ก็เป็น
นะครับคือทำยังไงก็ได้ให้มันอยู่ในรูปของจำนวนเชิงซ้อนหารจำนวนเชิงซ้อนนะมีส่วนจริงและก็มีส่วนจินตภาพด้วย นะครับมันถึงจะสามารถใช้สูตรได้ถ้ามันยังไม่ครบเราจะใช้สูตรไม่ได้
เยอะแล้วมันก็มีลูกหลายลูกด้วยสีมันก็สวยด้วยนะพี่ว่า
นะครับ ใช้สูตรไม่ได้
สีก็มีหลายสี
นะครับ ประมาณนี้ นะ ประมาณนี้ นะครับ
ธรรมชาติ
ทีนี้นี่
พอเป็นธรรมชาติหรือว่าเขาเป็นธรรมชาติ พอธรรมชาติปุ๊บ
อยากจะให้พวกเราช่วยกันจำนะครับเพราะว่าสูตรตัวนี้ สำคัญมากๆมันจะช่วยให้เราทำแบบฝึกหัดทำต่างๆได้เร็วขึ้นสอบก็สอบได้เร็วขึ้นนะครับเพราะมันเป็นสูตรดีกว่าไปใช้วิธีการหารแบบปกตินะครับเนี่ยวิธีการหารแบบปกติงงมากเลยมันซับซ้อน
มันไป
นะครับอันนี้คือสูตรเอาไปใช้ไวเลยนะครับขอแค่บวกลบคูณหารเลขคล่องก็พอแล้ว
สามารถ
นะ
มันมู
ประมาณนั้นนะครับทีนี้เรามาดูสมบัติคร่าวๆสมบัติคร่าวๆของ
เล่ายัง
จำนวนเชิงซ้อน นะครับก่อนที่จะ หมดชั่วโมงไป นะครับสำหรับวันนี้ นะสมบัติคนไหนที่มองไม่เห็นนะครับซูมดูนะอันนี้กูซูมให้ ซูมเข้าไปให้โอ้ภาพอย่างเบลอเลยนะครับถ้าเบลอเดี๋ยวรอสักครู่นะสัญญาณกำลังมานะครับ
มันมาไม่สวยก็เป็น
สมบัติปิด นะครับสมบัติปิดการบวกสมบัติปิดการคูณเป็นยังไงสมบัติปิดการบวกหมายถึงเอาจำนวนเชิงซ้อน2ตัวมาบวกกัน
สีมันไม่
พอบวกเสร็จแล้วคำตอบที่ได้ก็ยังเป็นจำนวนเชิงซ้อนอยู่นะครับก็เลยเรียกว่าเป็นสมบัติปิดการบวก สมบัติปิดการคูณก็คือเอาจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยคูณกัน
ไม่เอารูปแบบ
นะครับคำตอบที่ได้ก็ยังเป็นจำนวนเชิงซ้อนอยู่
ไปเลย แต่ถ้าเห็น
นะครับเรียกว่าสมบัติปิดการคูณเพราะคูณกันก็ยังได้ผลคูณเป็นจำนวนเชิงซ้อน นะครับ สมบัติการสลับที่ มีสลับที่การบวกกับสลับที่การคูณสลับที่การบวกก็คือเอาจำนวนเชิงซ้อนมาบวกกันเนี่ย เหมือน1บวก3 3บวก1ก็เท่ากันนะครับคือมันสลับที่กันได้เอาหน้าบวกหลังหลังบวกหน้าได้หมดเหมือนกันนะครับการคูณก็เหมือนกันครับ สลับที่กันได้1คูณ3กับ3คูณ1ก็มีค่าเท่ากันนะครับมีสมบัติการสลับที่ การบวกและการคูณ สมบัติการเปลี่ยนหมู่ก็สามารถเปลี่ยนได้เหมือนการบวกลบเลขธรรมดาเลยครับ เปลี่ยนจากหมู่หน้ามาเป็นหมู่หลังหมู่หลังเป็นหมู่หน้าได้หมดนะครับทั้งการบวกและการคูณเลย นะแล้วก็สมบัติการมีเอกลักษณ์นะครับสมบัติการมีเอกลักษณ์นะเรามาดูการบวกก่อนนะครับจำนวนเชิงซ้อนก็มีเอกลักษณ์การบวกเหมือนกัน นะครับก็คือ0เพราะ0บวกอะไรก็มีค่าเท่ากับ0ครับค่าไม่เปลี่ยนเขาก็เลยเรียก0ว่าเป็นเอกลักษณ์การบวก นะแล้วก็เอกลักษณ์การคูณนะครับก็คือ1ครับเพราะว่า1คูณอะไรก็มีค่าเท่าเดิมค่าไม่เปลี่ยนก็เลยเรียก1ว่าเป็นเอกลักษณ์การคูณ นะครับวิธีการจำก็คือเอกลักษณ์การบวกคือ0เอกลักษณ์การคูณคือ1นะครับ ฝากไปดูด้วย และก็สมบัติรองสุดท้ายก็คือสมบัติการมีตัวผกผัน นะครับตัวผกผันหรือ inverse นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ z นะครับก็จะมีตัวผกผันอยู่2อย่างก็คือตัวผกผันการบวกและตัวผกผันการคูณ ตัวผกผันการบวกก็คือลบ z ครับ เนี่ยตัวผกผันการบวกคือลบ z ส่วนตัวผกผันการคูณก็คือ1ส่วน z นะครับหรือ z ยกกำลังลบ1มี2ตัว นะครับและสมบัติสุดท้ายคือสมบัติการแจกแจงอันนี้เราน่าจะเคยเจอมาแล้วล่ะนะครับสอนมาหลายคาบแล้วสอนมาหลายชั่วโมงแล้วนะครับสำหรับสมบัติการแจกแจงก็คือมีอะไรก็ตามอยู่ข้างหน้าวงเล็บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมีตัวอยู่ข้างหน้าวงเล็บให้เราคูณกระจายเข้าไปให้ครบทุกตัวในวงเล็บเขาเรียกว่าสมบัติการแจกแจง นะครับเนี่ยก็คือการเอาไอ้ตัวข้างหน้านี่ คูณกระจายเข้าไปคูณกระจายเข้าไปนะครับมันก็จะกลายเป็น z1 z2 บวก z1 z3 เนี่ยแหละก็คือการสมบัติการกระจายปกติ นะครับที่เราเคยเรียนมานะครับแค่นั้น นะอันนี้คือสมบัติคร่าวๆที่เราควรจะต้องรู้ นะครับสมบัติของจำนวนเชิงซ้อน นะ ภาพมันเบลอใช่ไหมเนี่ย เบลอสักหน่อย นะครับ ชัดขึ้นแล้วชัดขึ้นแล้วนะครับชัดขึ้นแล้ว ประมาณนี้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับเพื่อเป็นการทบทวน นะเพื่อเป็นการทบทวน นะครับเราก็ต้องทำแบบฝึกหัด นะครับส่งครู นะพรุ่งนี้ไม่ได้มีเรียนนะครับนักเรียน พรุ่งนี้ไม่มีเรียนนะวันศุกร์นะครับอยู่ที่พวกเราค้นคว้า ดังนั้นแล้วนะครับครูก็จะให้พวกเรา5ข้อ นะครับ5ข้อให้พวกเราเลือก3ข้อครูเลือก3ข้อเอาให้เลือกก่อนเลย3ข้อ เลือกมาเลยครับ3ข้อ ถ้าไม่เลือกครูเลือกเองเนี่ยเลือกให้5ข้อเลยเอา ให้เลือกมา3ข้อครับเดี๋ยวครูเลือก2เอาข้อไหนบ้างมีอยู่8ข้อเนี่ย ให้เลือก3ข้อ เอา เลือกเลย
ไม่ได้ครับ
เลือกไหมเนี่ยไม่เลือกคุณเลือกให้นะ3ข้อ
ไปเมื่อกี้ออกไปเมื่อกี้
ข้อหก
ข้อ6อีก2ครับ2ข้ออีก2ข้อ
แต่ว่าภาพที่แม่ส่งมา พอมันใส่ไปแล้ว
สองสาม
มันจะ
2 3โอเคถ้างั้นครูให้อีก2ข้อนะอีก2ข้อครูจะให้เป็นข้อ8ครับ ข้อ8กับข้อ1 1 2 3 8เอา1 2 3 6 8เนาะ1 2 3 6 8นะครับ4ข้อ5ข้อนะ5ข้อนี้ครูไม่ให้ส่งพรุ่งนี้ครับให้ส่งวันอาทิตย์ ส่งวันอาทิตย์ไปเลย อยู่ยาวๆมีเวลาทบทวนคนไหนไม่เข้าใจก็เปิดคลิปดูนะครับส่งวันอาทิตย์ก่อน3 ทุ่ม นะ ก่อน3 ทุ่มนะครับมี5ข้อ นะครับ สงสัยตรงไหนก็เปิดไปดูในคลิปย้อนกลับไปดูนะครับถ้าดูคลิปแล้วไม่เข้าใจสงสัยก็ทักมาถามในแชทครู นะถ้าครูมีเวลาครูตอบแน่นอนนะครับถามมาเลยนะอาจจะช้าหน่อยก็ทักมาไว้ค้างไว้นะครับเสร็จจากพนักงานเดี๋ยวครูจะไปตอบ นะสำหรับคนที่ยังติดศูนย์อยู่นะครับแก้ยังไม่หมดก็รีบแก้ให้มันหมดซะ นะครับไม่งั้นไม่จบพร้อมเพื่อนนะ ไม่ได้ขึ้นม.6 กับเพื่อนนะครับ รีบแก้ส่งให้มันเสร็จ นะครับมันไม่มีอะไรทำไม่ได้หรอกเราไม่อยากทำขี้เกียจทำมากกว่านะครับที่อย่างอื่นยังทำได้เลย นะ แค่ถ่ายวิดีโออธิบายโจทย์เฉยๆง่ายมากนะครับทำไม่เป็นก็ถามเพื่อนตัวเพื่อนเขาทำมาตั้งหลายคนแล้ว นะ ไปตามส่งให้มันเรียบร้อยนะครับม.5 แล้ว นะ ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับชั่วโมงนี้นะ หมดเวลาพอดี นะครับก็นี่แหละภาระงานมี5ข้อส่งวันอาทิตย์ก่อน3 ทุ่มใครเสร็จก่อนก็ส่งก่อน นะครับดังนั้นชั่วโมงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับผมอย่าเพิ่งออกไปนะเดี๋ยวคุณจะแคปก่อน ใครเข้าเรียนบ้าง โอเคนะครับแคปเรียบร้อย นะสำหรับชั่วโมงนี้เอาไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคครับ
สวัสดีครับ
ออกเลยใช่ไหมคะ
จ้าออกเลยออกเลยแคปแล้วลูกออก